ขอนำทุกท่านนะครับ กลับมาเข้าสู่channel ของผมกันวันนี้เราไปกันที่เกมของ Galaxy Miner นะครับผมก็บอกว่า Galaxy ตอนนี้นี่โอ้โหถึงกับ โลกแตกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นจริงอย่างนั้นไหมขอยับยับเลยแล้วกันนะครับ มากันที่งบ 1,000 ครับ ขอ3ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ เช็คดูกันก่อนแป๊บ เราจะไปกันเร็วๆเลยแล้วกันครับ โอ้ยหลุมดำ black hole ฮะมีถึง5จุดไปเลยครับ แค่หลุมเดียว ทุกสัญลักษณ์บนหน้านี้จะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนะครับ ตามจำนวนจุดข้างล่างที่หลุมดำนั้นปรากฏเลย มีถึง5จุดก็ดูดไป5ครั้งเลยครับ แล้วจากพอร์ตแรกของเราออกแล้วแค่3ไม้เท่านั้นฮะ แล้วหลุมดำเนี่ยไม่ได้มาได้เพียงแค่ หลุมเดียวบนหน้านี้นะอาจจะมาได้ถึง2ถึง3ได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็แล้วแต่ดวงกันไปอย่างรอบนี้มา2ครับแต่ว่าหลุมดำข้างบนมี3จุดตรงกลางมี2จุดก็รวมๆแล้วเหมือนกับหลุมดำเดียว5จุดเหมือนตอนแรก ที่3ไม้มา ที่3ไม้เริ่มต้นมา เหมือนกันเลยครับ แต่ถ้าเกิดออก2หลุมแล้วหลุมละ5จุดนี้แต่ก็ต้องดูที่สัญลักษณ์อีกด้วยนะ อุ๊ย อันนี้เราชนะโบนัสเขานะครับ feature โบนัส ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไปก่อนนะฮะทุกๆคลิปนะครับรวมถึงคลิปนี้ด้วยที่ผมได้จัดทำมาให้คุณผู้ชมรับชมกันเนี่ยผมเล่นแค่แบบแก้เหงาสนุกๆเฉยๆนะครับอย่าเอาไปทำตามเด็ดขาด โดยเฉพาะน้องๆที่อายุยังไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองก่อนรับชมด้วยนะครับ พูดกันง่ายๆเลยก็คือเรามาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ อันนี้ก็เป็นการเข้า free spin นะครับ สำหรับเกมนี้หรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้เรียกว่า จักรวาลโดดนะฮะถ้าเกมเหนือจะเป็นวัวโดดเสือโดดอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นจักรวาลโดดแล้วกันหลุมโดดก็ได้ แบบสั้นๆนะครับ ก็คือ หลุมตรงกลางเนี่ยจะถูกดูดอยู่แล้ว แถมได้อันนี้ลงไปด้วยก็อยู่ด้วยอีกล็อกไว้เลยนะฮะ แต่สัญลักษณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องเป็นตัวหินสีทองครับ มันต้องเป็น จักรวาลสีทองอ่ะ เนี่ยมันยังพอมีผ่านๆได้เห็น อยู่บนตาเราบ้างแหละมันแค่เนี่ยมันแค่โอ้โหแต่สีทองยังไม่ปรากฏนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ตัวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับเราเน้นอาศัย โดดเรื่อยๆแล้วกันมันจะมีจำนวนบอกนะเห็นไหมเนี่ยมี1 2 3มันแค่เรา หมุนฟรีแค่3ทีเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันรีกลับมา3ทีใหม่เนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วมันจะรีกลับไปใหม่ หมดแล้วอย่างนี้ไม่รีครับ ฟรีรอบแรกของผม เดี๋ยวเราอัพไมค์กันหน่อยแล้วกันนะ หลุมดูดมัน1ทำไมตัวดีๆไม่ค่อยออกเลยว่า ไป5ครับ อ้าวชนะฟีเจอร์อีกแล้วนะครับก็ถ้าเกิดมันมาหลายตัว หรือประมาณ5ตัวมั้ง บนหน้านี้ก็จะเหมือนเข้าฟรีเลยหรือ หลุมโดดเลย แต่โดดรอบนี้ก็ขอให้มันดีกว่ารอบที่แล้วเหอะ อันนี้ถือว่ากราบแหละ อย่างน้อยๆก็ถ้ายังไม่มี หลุมดำ ขอให้รีกลับมาหน่อยนะโอเค หลุมดำตรงกลางนี้มันคือหลุมใหญ่สุดแต่หลุมดำที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้คือนี่นะ ไอตัวที่มันอยู่ หลุมเล็กๆอ่ะ ถือว่ายังสะสมมาน้อย มันต้องมีหลุมเพิ่มครับมันจะดีมากขึ้น สงสัยจะนานเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะไปจบกันที่ตรงไหนนะฮะ ยังพลาดเนาะเนี่ยโอ้โหไอ้หลุมแบ็คโฮมันก็ ผ่านตาไปเรื่อยอ่ะ เหมือนจักรวาลที่ผม ได้อยู่นี้เหมือนเน้นตอดมากกว่าตอดนิดตอดหน่อย เนี่ย <laughs> ตอดไป ทีละ5ทีละ10 2.50อีกด้วยเหรอ น้อยไปไหนเนี่ย นี่ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่ เอ้ย เพิ่งจะมีหลุมไอ้นี่นะ คือมีหลุม แบ็คโฮเพิ่มมาอย่างเงี้ย คือไอ้สัญลักษณ์ตัวอื่นน่ะมันจะไปเข้าหลุมตรงนั้นด้วยนะครับและหลุมนี้ก็จะเข้ามาเข้าตรงกลางอีกด้วยคือมันดีแหละ ดีเลยแหละ แต่หินทองหินส้มอะไรพวกเนี้ย ไม่ชนะสักที แต่ free spin ก็เข้าง่ายๆมา2ทีละ แล้วเราก็เอาโอกาสนี้ จัดหนักขึ้นหน่อยละกันเผื่อจะ โดดอีก นี่ เจอ5จุดไปที แต่ก็เท่านั้นครับ เปลี่ยนเป็นจุดเดียวแต่ กาแล็กซี่สีทองได้ปะ อ่ะชนะอีกรอบนึงครับโดดเข้าไปแต่ยังไม่ได้ถึงกับ ยับโลกแตกเหมือนที่เขา ลือๆกันอ่ะ ก็มา1,000ตอนนี้ บวกมา427เอง ก็เล่นนานพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย ทำไมหินทองออกยากจังวะ หน้านี้สวยอยู่นะ
เป๋า Amazing อะ
เอ้ยโอ้โหย มาว่ะ หน้านี้คือแบบสวยจัดๆครับแบ็คโฮเราเพียบ เนี่ยก็จะเข้า ทุกไอ้นี่เลยอะ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็จะไปเข้าสะสมตรงกลางอีกโอ้โหเอาละเฮ้ย เว้ยกาแล็กซี่สีทองเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ยังไม่ติดเลยอะครับยังไม่ติดเลย สีส้มก็ได้ถ้าทองมันยากนักอะ จบแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ดีขึ้นวะ คราวนี้เราไป มา20กันโอ้โหปรับไม่ทัน ผมดันออโต้เอาไว้ ยกเลิกไม่ทันครับแต่ไม่เป็นไรครับ ดูรัวๆไปเลย แจ็คพอตอีกหนึ่งทีติดไป สวยงามแหมถ้าเป็นมา20น่าจะ800เลยนะ มันจะดีตรงจุดมันเยอะเนี่ยแหละ จุดจำนวนของแบ็คโฮเนี่ยดีตรงนี้แหละ โหนี่เล่นมาจะ10 นาทีแล้วนะครับ กาแล็กซี่สีทองหรือหินทอง ยังไม่ได้เลยโอ้โห อ่ะ จัดมา เริ่มต้นด้วย190จากเมื่อกี้ที่หน้ามันมีหินครบทุกช่อง เอาเถอะหินสีทองยอมแล้ว ยอมแล้วก็ได้ สีส้มยังยากเลย ถึง 5,000 ไหมเนาะวันนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะครับเป็นการย้ำเตือนครั้งสำคัญนะครับ ก็คลิปนี้ผมเล่นแค่เพื่อความบันเทิงนะฮะ เล่นแค่แบบแก้เหงาสนุกสนุกเฉยๆนะครับ รับชมอย่างเดียวพออย่าเอาไปทำตามนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะน้องๆที่อายุยังไม่ถึง18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ ขอให้ถึง 5,000 ผมก็ดีใจแล้ว เนี่ยเน้นต่อเรื่อยๆโหยทำไมไม่เจอแบบไอ้นี่ไปเลยอ่ะ เจอสีทอง อุ้ยเฉียวอีกแยะ เฮ้ยมาแล้ว เออแล้วเข้าทุกไอ้นี่เลย โอ้โหไปเข้าแค่หลุมล่างหลุมเดียวแม้แต่ไอ้หลุมล่างที่หินทองเข้าไว้เดี๋ยวมันจะเข้าหลุมตรงกลางทุกครั้งครับ ถึงแล้วล่ะ 5,000 ถึงละถึงละ เออ ขอให้มีปรากฏ ขอมีปรากฏหน่อยเหลือทีเดียวแล้วเหลือทีเดียวแล้ว โอ้โห อีกทีสุดท้ายแล้วนะ ปรากฏน้อยโอ้โหจบเลยโอเคครับ ถือว่าเยอะมากๆแล้วเยอะมากๆแล้ว สุดยอด โอ้ยรออยู่ ต้องอย่างนี้ดินี่ก็ว่า แตกยับแบบโลกแตก <laughs> ขอแบบยับยับ จากตอนแรกคาดไว้ว่าจะถึง 5,000 ไหม ตอนนี้เหรอ คาดไปเป้าหมายใหม่เลยแล้วกัน 10,000 ครับ อีก 700 นิดๆ และเข้าฟีเจอร์อีกแล้ว สวย ไปเลย นานๆ แบบนี้ทั้งวันก็รอได้ แค่ให้ถึงเส้นชัย เราก็ดีใจแล้ว
В этом году на Пхукете.
อีกนิดนึงเนี่ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ย มันต้อง700นิดๆ เจอช็อตนี้ไปถึงเลยครับ สำเร็จเรียบร้อย อ้าว นาฬิกาปลุกเลย <laughs> พอดีเป๊ะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ อ้าว กำลังจะลา โอ้โห ไม้ต่อมาจนเข้าซะงั้นครับคุณผู้ชม อีกรอบหนึ่งแล้วกัน กำลังจะลาพอดีเลย โชว์เข้าข้างอีกพอดี แต่คิดช้าไปนิดนึงผมอะ คือเราควรเพิ่มไม้ได้แล้วอะ แหม ถ้าไม้นี้เป็น50ไม่อยากจะนึก ไม่เป็นไรครับ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ อีกหนึ่งที ปรากฏมาเลย อ้าว หมดเลย ทำไมรอบนี้จบเร็วจัง เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไร ลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ